ครับสำนักข่าว เอ พี ของสหรัฐออกรายงานที่ระบุถึงสื่อ ซี จี ที เอ็น ของทางการจีน ที่สร้างเครือข่าย อินฟลูเอนเซอร์กว้างไกลบนสื่ออเมริกัน เช่น Instagram Facebook และ YouTube รวมถึงแพลตฟอร์มเอกชนของจีนอย่าง TikTok นะครับ เอ พี รายงานว่าเครือข่ายเหล่านี้ ซึ่งมีทั้ง อินฟลูเอนเซอร์ในจีนและในโลกตะวันตก มีจุดประสงค์เพื่อเผยแพร่ภาพลักษณ์เชิงบวกของประเทศจีน และบางครั้งมีการเผยแพร่ข้อมูลโฆษณาชวนเชื่อที่เป็นลบต่อตะวันตกด้วย ในหลายกรณี อินฟลูเอนเซอร์ให้ข้อมูลในบัญชีโซเชียลมีเดียว่าเป็นบล็อกเกอร์หรือนักเดินทางตลอดจนผู้ชื่นชอบอาหาร แต่อันที่จริงพวกเขามีความเชื่อมโยงกับสื่อ ซี จี ที เอ็น ของทางการจีน เอ พี รายงานว่ามีสตรีชาวจีนที่ชื่อว่าวิคาลี เจ้าของบัญชีโซเชียลมีเดีย TikTok Instagram Facebook และ YouTube ที่มีคนติดตามรวมกันกว่า หนึ่งล้านสี่แสนคน วิคาลีออกสื่อ ซี จี ที เอ็น หลายครั้ง และถูกระบุบนเว็บไซต์ของบริษัทว่าเป็นนักข่าวดิจิทัล และแม้ว่าเธอบอกกับแฟนๆ บนโซเชียลมีเดียส่วนตัวว่าสร้างช่องโซเชียลเหล่านั้นขึ้นเอง แต่ เอ พี พบว่ามีบุคคลอย่างน้อย เก้า รายช่วยบริหารจัดการบัญชีผู้ใช้ดัง กล่าว
If you look at her personal channel, J J on the Road, what you see is it's mixed in. It's the majority of it is, is actually just carbon copies from her C G T N site.
นักข่าวจีนของ ซี จี ที เอ็น อีกรายหนึ่งที่ชื่อหลี่จริงๆ โพสต์เนื้อหาวิดีโอบน Account YouTube ของเธอ โดยมีคลิปที่มีชื่อว่าวิกฤตยูเครน โลกตะวันตกไม่สนใจสงครามและหายนะที่พวกเขานำพาสู่ตะวันออกกลาง บางส่วนของเนื้อหาที่เธอโพสต์อย่างช่วยโหมกระพือการโฆษณาชวนเชื่อของรัสเซียที่ว่าเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในยูเครน และสหรัฐและเนโตยั่วยุให้รัสเซียบุกยูเครน การใส่เนื้อหาการเมืองมักทำแทรกกับเนื้อหาท่องเที่ยวประเทศจีน และสำนักข่าว เอ พี พบบัญชีโซเชียลมีเดียลักษณะนี้ของอินฟลูเอนเซอร์หลายสิบคนที่มีคนติดตามรวมกันกว่า สิบ ล้านราย โดยเกือบทุก account บน Facebook จะพุ่งเป้าไปที่การโฆษณานอกประเทศจีน สำนักข่าว เอ พี รายงานด้วยว่าทางการจีนสร้างเครือข่ายอินฟลูเอนเซอร์อย่างเงียบๆ โดยบุคคลในเครือข่ายนี้เสนอมุมมองของทางการจีนในลักษณะที่สอดคล้องอย่างมากกับค่านิยมจีน และความพยายามที่จีนต้องการเบี่ยงประเด็นที่ถูกวิจารณ์จากนานาชาติ เช่นเรื่องสิทธิมนุษยชน รวมถึงการสนับสนุนจุดยืนของจีนในประเด็นโลก อย่างเช่นการรุกรานยูเครนโดยรัสเซียนะครับ บริษัท MyBurrow ที่จับตาปฏิบัติการแพร่ข่าวสารบิดเบือนในต่างประเทศระบุว่ามีอินฟลูเอนเซอร์อย่างน้อย สองร้อย รายที่โยงใยกับรัฐบาลจีนหรือสื่อของรัฐบาลปักกิ่ง โดยกระจายข้อมูลเป็น สามสิบแปด ภาษา
So one of the things that's quite clear from studying Chinese state media and diplomats online um, is that they're eager to promote sort of sympathetic Western voices um, that
เจสสิก้า แบรนด์ ผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธวิธีข่าวสารแห่งสถาบันวิจัยนโยบาย Brookings Institution บอกว่าเทคนิคเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าเจ้าของ Account ต้องการส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของจีน มากลบประเด็นเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนภายใต้รัฐบาลปักกิ่ง สำหรับในต่างประเทศเมื่อเดือนธันวาคม มีการเปิดเผยว่าสถานกงสุลจีนที่นครนิวยอร์กจ่ายเงินให้กับสื่อ Vippi Media ในรัฐนิวเจอร์ซีย์เป็นเงิน สามแสน ดอลลาร์ ให้หาอินฟลูเอนเซอร์ในการโพสต์เนื้อหาบน Instagram และ TikTok ช่วงมหกรรมกีฬาโอลิมปิกที่ปักกิ่ง รวมถึงเนื้อหาที่ให้ความสำคัญกับกิจกรรมของรัฐบาลปักกิ่ง ในการจัดการกับปัญหาอากาศเปลี่ยนแปลงผิดธรรมชาตินะครับ วิฟ จาสวาล ซี อี โอ ของบริษัทดังกล่าวปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดแก่ เอ พี เกี่ยวกับโพสต์เหล่านั้น และที่รัฐเวอร์จิเนีย เอ พี รายงานว่าบริษัท New World Radio ได้รับเงินหลายล้านดอลลาร์ให้ออกอากาศเนื้อหาของสื่อจีน ซี จี ที เอ็น เป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน โดยอ้างอิงเอกสารจากกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ อย่างไรก็ตาม แพทริเซีย เลน เจ้าของร่วมของ New World Radio กล่าวว่าได้ยุติความสัมพันธ์กับสื่อจีนรายนี้ไปแล้วเมื่อเดือนธันวาคมนะครับ เอ พี ยังได้พยายามติดต่อไปยังบุคคลของฝ่ายจีนในบทความนี้ เช่นหลี่จิงจิง รวมถึง ซี จี ที เอ็น แต่ยังไม่ได้รับการตอบกลับทั้งนี้หน่วยงาน ซี จี ที เอ็น มีองค์กรที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลในอเมริกาชื่อ ซี จี ที เอ็น อเมริกา ซึ่งมีความสัมพันธ์เชิงพาณิชย์กับองค์กรข่าวต่างประเทศหลายแห่ง เช่น เอ พี ซี เอ็น เอ็น และ Reuters นะครับ ขณะเดียวกันโฆษกสถานทูตจีนประจำกรุงวอชิงตัน หลิวเพ่งหยูกล่าวว่า สื่อจีนและนักข่าวจีนทำงานตามปกติของพวกเขาอย่างเป็นอิสระ และไม่ควรถูกสันนิษฐานว่าพวกเขาโดนชี้นำหรือแทรกแซงโดยรัฐบาลจีนครับ ผมรัฐพลอ่อนสนิท Voice of America กรุงวอชิงตัน